โอเคแล้วขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมเงินเวเกมซี channel นะ วันนี้จะมาเล่น Bedwars Series ใหม่กันหลักๆกันนะครับ เออวันนี้ว่างครับเลย มาเล่นได้ครับ เซิร์ฟก็เสร็จแล้วครับ สร้างเสร็จแล้วยังขาดแต่ plugin ครับ ต่อไปเลย อ๋อ What the fuck เออ เอา เอาชิบหาย เอาไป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  ก็ขอไปครับที่ถ้าห่างหายกันไปนานก็ขอไปครับ ช่วงนี้ทำอะไร ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ เสร็จกู เสร็จแน่มึง เสร็จแน่ เสร็จแน่ What the fuck โอ้ย ดีเตียงเราไม่พังขอเป็นมุม ขอปรับไปนี้แป๊บนะครับ มึงโดนแน่ sticky bomb กู มึงเอาไง มึงเอาไง เอาไง sticky bomb กู sticky bomb กู เออไม่ได้ พี วี พี นาน ว้าย ปากไปแล้วกู ก็ขอไปครับคำหยาบประการนะ มึงมาดิ นี่ ใช้เหล็กแม่ง มึงจะฟาร์มเหรอ มึงจะฟาร์มเหรอ ก็ ยังไม่มีใครมาอยู่นะครับ ขอไปครับดูอะไรมั่วๆ นี่ ทองเกิดแล้ว ไปครับไป มาป้องกันเตียงบ้านเราก่อน ถ้าคลิปนี้ติดเรทอะไรก็ขออภัยนะ แม่งเตรียมตัว เตรียมตัวบุกสี เตรียมตัวบุกสีครับ ผมว่าผมไปกลางก่อนนะเออขอปิดเตียงก่อน เตียงพังไม่ว่าเว้ย แต่ใจพังนี่สลายเลย ทุย แม่งเก่งกับสาว อันแรก ทองก่อนครับ สักครู่ครับ เอาไงมึงมึงจะยิงกูได้เหรอ เอาไง เอาไง แท็กซี่มานั่งสิบล้อมานั่งอ๋อ มามา มันไม่น่าจะตีไปเกาะผมนะ เราค่อยมาเอาต่อ แท็กซี่ก็มีมาขับมาจับเอวสิครับเรามาอยู่มาอยู่ ก็เหมือนเดี๋ยววันนี้ผมจะ อัดคลิปดีไหมวะ เออ อ่ะแลกอาหารแป๊บ เออ เออ ไอ้สีเขียวนี่จอมเกรียนว่ะ เออ เราลืมไปแล้วเหรอ เรามีท้อง ไม่ใช่ เออ ใครบอกกูโง่ละไอ้น้อง ไอ้สอง กูก็บุกสีมึงอะดิ ไอ้โง่ ไหนสีเขียวของมึงวะ เอา ว่าด้า เอาทองก่อน ตุ๊บ เจอดีกับกูอันตรายนะจะไม่ไปกูเหรอไม่เอากูผู้ใหญ่นะ หาทอง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเกราะป้องกันตัวมันไม่ดีนะ โอ้ไม่มี โอ้พระเจ้าโอ้เราว่าเราจะแลก pickaxe นี่วะ เอิ่มถ้า ทุกคนเห็นคลิปที่ผมประจานไปแล้วนะ มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ถ้ามันจะมายังมากวนตีนผม ผมก็ไม่เว้นนะครับ ส้นตีนส้นเตียน เฮ้ยสองคนนั้นทีมกันเหรอวะ เอาแตก ก็บุกบ้านมันนี่ ตอนนี้เราคุมอยู่นะครับ มึงเอายังไง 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 โอ้ยโหดว่ะโหดว่ะ โหดว่ะ โหดว่ะ อุ้ยโหดว่ะ โหดว่ะอย่าไปเอ็มเว้ยอย่าไปเอ็ม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้อ ไอ้เหี้ย แม่งไม่อัดแม่งไอ้สัตว์ควยหำน้อย มึงเอาไงมึงเอาไง มึงเอาไง มึงเอาไง pickaxe แรงกว่าเว้ย แม่งใครกันแน่สอง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมกด ชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายจะบอก ตึกตึกไอ้เหี้ยกดบ๊ายบายไปละ